ตอนนี้เราอยู่ทางภาคเหนือของสวีเดนจ้ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะหมอกไหลเต็มเลยจ้ะพี่น้อง หมอกเต็มอยู่ เบิ่งหมอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มัวๆนี่บ่แม่นควันไฟเด้ค่ะหมอกค่ะ หมอกหนาวเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายตายหน้าร้อนจั่งใดจั่งเป็นหมอก ทะเลหมอกขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ยอดเขาอันสูงสุด ยอดเขาอันสูงสุดทางเหนือของสวีเดนค่ะเด้อมื้อเนี้ยเที่ยวนำกันไปกับต้อเด้อจ้า ตาเว็นก็ยังอยู่สูงอยู่ค่ะ แต่ว่าหมอกก็ออกเต็มอยู่กันหม้องใดบ่ถูกแดดก็หมอกขึ้นมาเต็มเลยค่ะพี่น้อง ก็สิคือทางอั่น ทางอิหยังบ้านเราก็ทางไอ้ไอ้อิหยังก็ โอ้ยหมอกเบิ่งแหน่ค่ะ คล้ายๆทางเพชรบูรณ์บ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ต้อว่าคือคือทางเพชรบูรณ์บ้านเราล่ะเนี่ย แดดก็ยังอยู่เคิงทันได้หุบลงปลายเขาอยู่ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะคุณทุกคน วันนี้เราจะทำเต็นท์นอนค่ะทุกคน เฮ็ดเต็นท์ก่อนเด้อพี่น้อง หนาวหนาวหนาว นี่นี่ขนาด เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> เต็นท์เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สถานที่ตรงนี้สวยมากพี่น้อง อุ้ย อยู่ถึงภูเขา สวยมากค่ะ สิได้ล้างหน้าล้างตา นอนได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย งามคักพี่น้อง มาทางเหนือของสวีเดนเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาถึงที่แล้วค่ะ อุ้ยบ่เอเด้อนั่นน่ะ น้ำใสงามมากค่ะพี่น้อง ล้างหน้าล้างตาอยากอาบน้ำก็อาบได้เด้อบัดเนี้ย เราก็จะนอนได้แล้ว อู้ย ฮะ
Stängde igen myggnätet direkt.
เข้ามาในเต็นท์แล้วจ้า บัดนี้ก็สินอนพักผ่อนก่อนเนาะบัดนี้ค่ะพี่น้อง Sova, sova i tält.
Mm.
<laughs>
Första gången du ska göra det, älskling.
เออ första gång sova tält.
Mm. <laughs> Vad rädd du ska vara.
ต้มน้ำจะทำกาแฟตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะ เราตื่นแล้ว เดี๋ยวจะได้กินกาแฟเราก็จะได้เดินทางกันต่อเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ต้มน้ำดื่มกาแฟแล้วค่ะมาเนี่ย ดื่มกาแฟแล้วก็นั่งพักนิดหน่อย เออ <laughs> เพิ่นได้นอนเต็มที่ค่ะทุกคน เพิ่นได้นอนเต็มที่ แฟนโตนะหัวถึงหมอนเพิ่น เพิ่นหลับเลย โตบ่หลับทั้งคืนเลยพี่น้อง <laughs> เบิดคืนสอดแจ้งบ่ได้นอน หนาวหนาวคัก บ่ไหว แฟนโตนอนกลนตรอกตรอกอยู่ อืม <laughs> ปลากระหนับเบิดปลาดีดด้องด้องเบิดคืน เสียงปลาสวบอั่นกินเหยี่ยจอบๆเบิดคืนสอดแจ้งอะโลดพี่น้อง สั่วสิได้นอน ต้อนับได้ก็คือประมาณ ก็สิได้อยู่ดอกสามสิบนาทีได้นอนนะทุกคน นี่ตอนเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้ว เมื่อคืนนี่กางเต็นท์พี่น้อง เอ้ย แมงอันขี้ไห่เนาะ เอ้ยบ่แม่นคะเนิดอะ อยู่นี่เขาเอิ้นว่าแมงหินติ ตัวน้อยๆกัดโปกเบิดอะโลด ตรงนี้สิเป็นอ่า ที่เก็บน้ำพี่น้อง มันน้ำไหลมาเป็นตรงนี้เขาเรียกว่าดามเนาะ ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นดาม แต่ว่า อ่า บ้านเราเพิ่นสิเอิ้นไอ้ ไอ้นั่นน้ำน่ะพี่น้อง ปากน้ำเหรอ เขื่อนน่ะเนาะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ น้ำงาม บรรยากาศนอนเต็นท์ครั้งแรกในชีวิตของต้อทุกคนค่ะ ครั้งแรกที่ต้อนอนเต็นท์
Har du en sån här app?
ตอนนี้เราสองคนก็สิเดินทางต่อนะคะทุกคน ไปเที่ยวกับต้อต่อนะคะ เราไปสองไปกันต่อค่ะมื้อนี้ค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ นอนเต็นท์หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อแลงคือสินอนรถดอกค่ะ สินอนรถในรถดอกจ้ารถคันนี้ก็เคยนอนอยู่ตอนต้อไปอ่าโนเวย์กับแฟนค่ะ ต้อนอนในรถกันค่ะก็อุ่นกว่านอนเต็นท์อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเก็บเต็นท์แล้วก็ไปกันต่อค่ะทุกคน เพิ่นรอให้เต็นท์แห้งแล้วก็เก็บเต็นท์แล้วก็สิไปกันต่อเนาะค่ะ ท่องเที่ยวไปด้วยกันค่ะ พี่น้องต่อพาอืมหาพี่น้องท่องเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเขื่อนเนาะพี่น้องเป็นเขื่อนเป็นเส้นถนนเก่าของเส้นทางนี้ต่อกะบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องเราไปเรื่อยๆก็จอดนอนพักไปเรื่อยๆแล้วก็จอดเบิ่งวิวงามๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะมื้อนี้เราก็เดินทางกันต่อเนาะค่ะ พาพี่น้องชมวิวงามๆสวยๆแล้วก็สิเดินทางกันต่อค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้มีจุดมุ่งหมายสิไปหม้องหนึ่งค่ะ พี่น้องจุดสำคัญมากค่ะ ไปกันต่อค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ ทุกคน ทางขึ้นเขานี่สิสูงมากค่ะพี่น้อง มันสิขึ้นเขาเป็นคือศอกนี่ค่ะ เป็นยกแยกๆๆคือศอกนี่ค่ะ ต้อสิพาพี่น้องเบิ่งไปนำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ป่าแถวนี้สวยงามมากค่ะทุกคนหลายคักค่ะ ตามสายทางจะมีดอกไม้แบบนี้สวยเต็มไปเบิดตามสายทางค่ะ เส้นทาง แถบนี้ค่ะทุกคน เราเห็นน้ำตกค่ะทุกคน เราเห็นน้ำตกเราก็เลยแวะพาทุกคนมาดูน้ำตกกันเนาะค่ะ ไปดูน้ำตกกันค่ะ ฮะ อินเตอร์ อินเตอร์ได ดอกไม้สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ เราเห็นน้ำตก ที่ตรงนี้เขาก็ให้คนมา ดูค่ะทุกคน เขาให้มาชมวิว ชมวิวกันค่ะ โอ้สวยงาม แถบนี้จะเป็นดูดอกไม้ทางเนาะ อุ้ย ดูดอกไม้นะคะ ทุกคน ดูดอกไม้ ดอกไม้สีชมพูนี่จะเต็มไปหมดแถบสายทาง ตรงนี้จะสวยงามมากค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบจุดชมวิวให้ทุกให้คนเบิ่งค่ะ จุดชมวิวก็เป็นปากน้ำอีกปากน้ำหนึ่งนะคะพี่น้อง แถบที่ต้อขับผ่านมานะเยอะมากค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะเยอะมากเลยเส้นทางจะเป็นอ่า แม่น้ำงามมากค่ะทุกคน ถ้าดูฝั่งนู้นอาจจะสวยนู่นคนเขาจะตกปลาค่ะทุกคน เขาจะลงตกปลากันค่ะ ตรงนู้นก็มีคนตกปลานะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะดอกไม้สีชมพูเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากทุกคนค่ะ
Han ska få föda på öring.
ฮะ
Jag tror han ska pröva på öring nere.
โอ้เขาจะตกปลากันค่ะทุกคน ป๊าดสวยงามทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะก็ต้อบอกว่าถ้าเห็นหม่องใดสวยๆงามๆต้อก็สิ จอดหยุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ธรรมชาติของสวีเดน น่าทึ่งมากค่ะทุกคน สวยแล้วก็น่าทึ่งมันมันเหมาะสำหรับเรา tourist ค่ะ tourist ไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆ ไปกันค่ะ เราจะไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ
Långt var det flera.
เออ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สวยไหมคะ ทุกคนดอกไม้สวยๆงามๆอ่าต่อพาทุกคนท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ท่องเที่ยวอีกหนึ่งวันค่ะ ก็คลิปนี้ต้อกับไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อค่ะ ไปกันค่ะไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะ